เอามี มีแต่พุทธรูปของพระเจ้า พุทธรูปไทยองค์นี้แล้วองค์ เลยถวายพุทธรูปองค์หนึ่ง
อ๋อ
องค์นั้นเป็นเท่าท่องดีเติม
ปู่ ขอดู
เออเอาว่างแล้ว
ขอ ขอดูเป็นแบบนะปู่นะ
เออ
เอาทองแบบนี้นะปู่
หมอ งานดีแล้วกัน ทองสำเร็จ
อ๋อ ทองสำริดใช่ไหมครับปู่
ทองแดงจังน้อย
ตัวเองมีเรื่องแปลกอยากเล่าให้ฟังแป๊บเดียวแป๊บเดียวมีเรื่องแปลกอยากเล่าให้ฟังพี่ไปกราบหลวงปู่ไปถ่ายหลวงปู่มาเป็นสิบสิบครั้งเนี่ยนี่คือครั้งแรกที่หลวงปู่ท่านเขียนสิ่งนี้ให้ลองอ่านดูหลวงปู่เขียนให้กับมือเลยแปลกมาก
ว่า อืม อืม แต่ปกติหลวงปู่ก็ไม่ค่อยเขียนอะไรอย่างนี้ด้วย
ปกติหลวงปู่จะไม่ค่อยพูดถ้ารู้ว่าพี่ยุงไปอ่ะท่านจะรู้ว่าพี่ถ่ายทำดังนั้นน่ะท่านจะไม่ค่อยถ่ายอะไรกับพี่
อืม อืมเดี๋ยวก่อนนะหลวงปู่เขียนว่าพระธาตุภูเพชรสกลนคร
อืม
มีแต่พุทธขอมควรสร้างพุทธรูปไทย
แปลกป่ะ
คืออะไรหรอไม่เข้าใจ
พระธาตุภูเพชรตอนแรกที่หลวงปู่พูดอ่ะพี่ได้ยินว่าพระธาตุภูเพชรภูเพชรอะไรหลวงปู่ไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้หลวงปู่ก็บอกว่าบ่ใช่ภูเพชรไม่ใช่ภูเพชร
อืม อืมภูเพชร อืม
และภูเพชรเนี่ยอยู่จังหวัดสกลนครแล้วยิ่งงงไปอีกสกลนครเกี่ยวอะไรคือเราไม่เคยไป
ไม่เคยไปสกลนครเลยนะ
เราไม่เคยไปสกลนครเลยแล้วหลวงปู่บอกว่าที่นี่มีแต่พุทธขอม
อ๋อ อืม
เดาว่าที่ท่านเขียนคือพระพุทธรูปพระพุทธรูปทรงขอมนะครับและท่านก็หยิบเป็นเหมือนพระพุทธรูปอะมาให้ดูว่าที่นั่นอะมีแบบนี้เป็นพระรูปทรงขอมเลยเหมือนแบบสร้างมาเป็นพันปีแล้วเก็ตป่ะที่นั่นอะแล้วบอกพี่ว่าให้พี่ไปสร้างพระพุทธรูปปางไทยเป็นแบบทรงไทยอะ
พระพุทธรูป อืม อ่า อืมอืม
ไปที่นั่น สาธุครับปู่ครับ
ศิลปะสุโขทัย
ครับ ให้สร้างปางสุโขทัยใช่ไหมปู่
เออ
ครับ
โกโก้กลมๆงาม
กลมๆงามๆนะปู่นะ
เออ
ครับ
มันพูดเองมิตรพุทธรูปของ
ครับ
เนี่ยครับ
นี่คือสิ่งที่แปลกมาก
แล้วทำไมหลวงปู่ถึงเขียนให้อ่ะ
เอาตรงๆคือพี่คิดในใจแล้วบอกหลวงปู่ว่าอยากไปทำบุญที่ไหนก็ได้คืออยากไปทำบุญวัดไหนก็ได้หลวงปู่บอกผมหน่อยท่านก็เลยยกสิ่งนี้ขึ้นมานี่อยู่ในเหตุการณ์พระที่ห่อจีวรท่านอยู่ใช่ไหมแล้วท่านก็
อืม
เหมือนอธิษฐานจิตแล้วท่านก็อธิษฐานจิตเนี่ยยกอยู่ประมาณนาทีกว่าเงียบทั้งห้องเลยแล้วท่านก็เขียนกระดาษแผ่นนี้ให้พี่ยุง
เออแปลกนะ อืมแปลกแปลก
นี่คือแปลกมากแล้วก็วันนั้นน่ะพยานในในเนี่ยเจ้าก๊อตที่ร้องเพลงคาถาพลิกชีวิตก็นั่งอยู่ในนั้น
อืม
เอามี มีแต่พุทธรูปของพระเจ้า พุทธรูปไทยองค์นี้แล้วองค์
พระธาตุภูเพชรสกลนคร อ๋อ ธาตุภูเพชรนี่เป็นเป็นต้องขึ้นไปครับแต่ว่ามันเป็นพระธาตุภูเพชรเป็น เกี่ยวกับพญาขอมครับ ครับ
อืม
พระธาตุภูเพชร
ไทยบ่เห็นจักองค์
อ๋อ มันอยู่ตรงนั้นอ่ะเป็นเกี่ยวกับพระแม่โสมา ผมเคยขึ้นไปอยู่ครับ
อืม ครับปู่ โอเคครับปู่อยากให้ผมไปสร้างนะครับปู่
อยู่ตรงนั้น
จักองค์แล้ว
ครับแล้วเดี๋ยวผมไปร่วมด้วยพี่
เป็นบุญเนาะเป็นบุญปู่ครับ
สาธุสาธุ
ขอบคุณปู่มากครับพี่ก็เลยไป search ทำกันจึงได้ไปรู้ว่านี่คือพระธาตุต้องสาป พระธาตุต้องสาปก็คือพระธาตุที่สร้างไม่แล้วเสร็จ
อ๋อ
สร้างมาเป็นพันปีแล้วนะมะ
เพราะว่าหนูเห็นว่าเกี่ยวกับพญานาคด้วยนะพี่ยุง
ใช่
เฮ้ยหรือว่าอาจจะเกี่ยวกับเราหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดสองวันก่อนที่หนูบอกหนูฝันเห็นงูสองตัว
อือฮึ ทุกอย่างน่าจะไม่บังเอิญ
เพราะพี่ยุงบอกว่าหลวงปู่เขียนอะไรให้แต่หนูยังไม่รู้ไงเกี่ยวพันกันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเนี่ยสองวันก่อนเพิ่งฝันเห็นเป็นงูสองตัวพี่ยุงเลื้อยเข้ามาหาหนูในฝันเนี่ยคือไม่ได้เลื้อยมาทำร้ายทำไม่ดีนะ
อืม อืม อืม
เลื้อยมาเหมือนจะมาบอกอะไรสักอย่างเพราะพี่ยุงบอกว่าหลวงปู่บอกว่าจะให้ไปที่นี่อะไรเงี้ยเหมือนมาตามหรือเปล่า
อืม ต้องบอกก่อนนะฮะเรามาวัดพระธาตุหมื่นหินเนี่ยก็มาเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
อืม อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะ
อ่าก็คือมาเพราะพญานาคสีดำนะครับแล้วก็ที่วัดพระธาตุหมื่นหินวัดของหลวงปู่เนี่ย
ใช่ อืม
ก็มีองค์พญานาคสีดำแบบนี้
แต่ในฝันก็คือเป็นงูที่ไม่ใช่สีดำเป็นสีเหมือนแบบสีดินน่ะพี่ยงสีแบบไม่ใช่สีดำแต่อีกตัวหนึ่งจำไม่ได้ว่าเป็นสีอะไรแต่มาคู่กันเลยตัวใหญ่มากแล้วเวลาเลื้อยเขาไม่ได้เลื้อยเหมือนงูทั่วไปนะพี่ยง
อืมอืม อืมอืม อืม อืม ไม่ได้เลื้อยแบบแบบนี้
ไม่ได้เลื้อยแบบคอแบบทั่วไปอย่างนี้นะคะเขาเลื้อยแบบคอตั้งอย่างเงี้ยแล้วก็เลื้อยพอเขาแบบเห็นหนูเขาก็หันมาทั้งสององค์เลย
อืม คือแบบนี้แบบนี้เหรอ
สองตัว อ่าใช่เขาเลื้อยเข้ามาหาหนูแต่เลื้อยมาช้าๆแต่รู้เลยว่าไม่ได้มาทำร้าย
ไม่ดุร้าย
ไม่ดุร้ายแต่หนูกลัวในฝันกลัวก็คือแบบหนีเข้าประตูไปเป็นเหมือนแบบบ้านไม้เก่าๆอ่ะแต่ไม้อ่ะมันผุข้างล่างอ่ะ
อืม อืม
มันผุแล้วมันเห็นแบบพื้นข้างล่างเห็นพื้นข้างนอกอยู่อ่ะคือหนูเห็นสายตาเขาแบบมองแบบอ้อนวอนคือเหมือนแบบไม่ได้ทำร้ายอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะ
อืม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 ก็คือก่อนหน้านี้เหมยลี่ฝันเห็นงูเป็นงูสีน้ำตาล
เออจะสีน้ำตาลสีดินดินอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
เอางี้นะผมผมสมมุติว่าสมมุติว่าสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกัน search พระธาตุภูเพกให้พี่หน่อย search สดๆเลยเข้า Google พระธาตุภูเพก
อันนี้คือแปลกนะพี่ยุงปกติหนูไม่เคยฝันเลยนะ
อืมเหมยนี่คือพระธาตุภูเพก
ได้ อุ้ยแต่เป็นพระธาตุเก่าแก่มากนะพี่ยุง
สร้างไม่เสร็จไม่มีหลังคามองจากมุมบนเนาะท่านอาจจะเคยธุดงค์ผ่านในสมัยก่อนเนาะหรือท่านอาจจะรู้อยู่แล้วด้านบนเนี่ยนะครับมีพระพุทธรูปเป็นปางขอมจริงๆเป็นปางนาคปกนาคมีเก้าเศียรนะครับเห็นป่ะดูพญานาคเนี่ยจะเห็นเลยศิลปะจะไม่เหมือนไทยพญานาคจะเป็นแบบเหมือนงูอะ
อืม หนูบอกหนูไม่ได้ฝันเห็นพญานาคหนูฝันเห็นงูไง
ครับ
จำได้ปะที่หนูบอกว่าไม่ใช่สีดำแต่สีคล้ายๆเหมือนดิน
อืมสีน้ำตาล
เห็นปะ
ก็แปลกนะพระพุทธรูปบนนี้จะเป็นปางขอมและมีอยู่สององค์ดูนะเป็นดินทั้งคู่เลยไม่มีโลหะหลวงปู่ท่านจะให้เราไปสร้างพระพุทธรูปที่เป็นโลหะเนื้อทองเหลือง
เป็นครั้งแรกนะที่หนูเข้ามาดูใช่
search เข้ามาเห็นนี่เหมยลี่ก็ไม่เคยเห็นนะ
ใช่ใช่นี่คือครั้งแรกเลย
ผมเนี่ยอยากจะ search ให้เห็นแต่ผมมารู้อยู่แล้ววันนั้นในที่ผมกลับมาจากหลวงปู่อ่ะผมเข้าไป search เลยพระธาตุภูเพชรคืออะไรผมได้รู้ตำนานว่าที่นี่คือพระธาตุร้างพระธาตุที่อยู่บนเขาสร้างมาเป็นพันปีแล้วแล้วสร้างไม่เสร็จร้างอยู่ด้านบนพี่ก็หาคำตอบในใจว่าเอ๊ะทำไมหลวงปู่ให้ไปสร้างพุทธรูปวัดในเมืองไทยมีเป็นหมื่นหมื่นวัดทำไมหลวงปู่อยากให้นำพระพุทธรูปสร้างใหม่เลยนะเป็นปางสุโขทัย
อืม
ขึ้นไปประดิษฐานที่นี่เดาว่าอาจจะเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้กับเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนนั้น
ขนลุก
ภูเพชรใช่ไหม
พระธาตุภูเพกอยู่ที่สกลนครนะครับผมเคยไปอยู่ครับ เคย
พระพระเจ้ายางผ่าน
ปู่ว่าไง
ข้าเจ้าเอ่อ ก็ก็มีเดินเดินผ่านอยู่ครับ
อ๋อปู่เดินผ่านอยู่
โอ้เขาเจ้ายัง
ข้าเจ้า ข้าเจ้าเนี่ยไม่ไม่รู้ว่า เทเทวดาหรือเปล่าครับหรือว่า อาจจะเป็น มันเกี่ยวกับเรื่องที่หลวงปู่บอกให้ผมไป หานางไอคำว่าครับ
พระเจ้าย่างผ่าน
ครับ
เลยถวายพุทธรูปองค์หนึ่งเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
โอ้เป็นเจ้าท่องดีเติบเลย
ครับปู่
อืม
ขอดู
เออเอามาเลยว่ะ
ขอ ขอดูเป็นแบบนะปู่นะ
เออ
เอาทองแบบนี้นะปู่
บ่
อ๋อ
แห้งดีแล้วกัน ท้องสำเร็จ
อ๋อ ทองสำริดใช่ไหมครับปู่
ท้องแดงจักน้อย
อืม
คอยขวดบังโอไปที่ที่พระธาตุผู้เพชรบังที่เออไป
อืม โอ้นี่ครับหน้าตาพระแม่โสมา
อืม
อ่าเหมือนแบบพระพุทธรูปที่แบบมันเป็นพระพุทธรูปขอม
ครับ
แต่ว่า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 เป็นเกี่ยวกับพระแม่โสมาศรีวิกาเทวีที่อยู่ตรงนั้นอยู่ข้างล่างแต่ข้างบนน่ะจะเป็นมีพระพุทธรูปแบบนี้ครับสีดำที่เพื่อนเอา
ครับ
ผมจะถวายพุทธรูป สุโขทัยเขาว่าครับว่าถามมา
ครับ
ครับปู่
เพิ่งเนื้อท้องกันที่ก็คือยังไงต้นเหรอ
นี่ครับ จะทำให้ดีครับปู่ครับ
โอ้
สาธุครับปู่ครับ เราจะไม่มีทางรู้คำตอบเด็ดขาดตราบใดที่เราไม่ได้ไป
ใช่หนูยังคิดอยู่เลยว่าทำไมต้องเป็นที่นี่ทำไมถึงเกี่ยวพันกับที่นี่ถ้าเราได้ไปถึงที่นั่นเราถึงจะรู้เอง
เอาละถ้าใครมีความรู้นะครับมีข้อมูลเกี่ยวกับพระธาตุภูเพกสถานที่แห่งนี้บอกผมได้แจ้งมาในเพจผมผมจะได้รู้และเดี๋ยวยังไงเราอาจจะต้องติดต่อท่านเจ้าอาวาสคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวัดวัดนี้เราจะได้ไปขออนุญาตในการสร้างพระไปประดิษฐานที่นี่เนาะเดี๋ยวไปหาคำตอบกันที่สกลนคร
อืม
ใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับช่วยกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดให้กำลังใจกดแชร์กดด่ากดอะไรก็ได้ครับกดหรือยังฮะฝากกดด้วยครับกด subscribe ให้หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจไปเชิญคนดีๆเป็นคนเจ๋งๆมาสัมภาษณ์ในรายการกันเอ้าใครกดขอให้เจริญเจริญจ้า